สวัสดีค่ะ มาชมหวยรัฐบาลไทยสองตัวบนล่าง งวดที่แล้วเข้าเต็มเต็ม เดี๋ยววันนี้จะมาลงให้สองตัวบนล่างสองตัว รัฐบาลไทย ชมกันอยู่ที่ลานพญานาคนี่แหละค่ะ ชมวิวชมทิวทัศน์ก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางจ้ะ หวยรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะหวยมีเข้ามีหลุดค่ะ อันนี้ตลาดนัดริมโขงนี่นี่พี่น้องพามาถ่ายมาชมเบิงตลาดนัดริมโขง ยินดีต้อนรับตลาดนัดริมโขงมาสั่น สะพานมิตรภาพไทยลาว หนองคาย พระธาตุล่าหนองเด้เป็นพระธาตุ อันนั้นก็เป็นลานพญานาคใหญ่ชมวิวก่อนข่าวเขามาเบิ่งเลขกันเนาะ ขอเวลาแปดนาทีจ้า มอเตอร์ไซค์จักรยานคนเดินได้พี่น้องแต่ว่า รถยนต์ขึ้นไม่ได้ ขึ้นหรือบ้านได้เปิดน้ำปะ บ้านได้ฮอดสี่โมงบ่ เอ้า ลานทางเดินกว้างขวางขนาดเลยพี่น้อง น้ำท่วมนั่นแตกเบิดพี่น้อง น้ำท่วมแตกหมดเลย ส้มน้ำโขงใกล้ๆกันเนาะพี่น้องเนาะ มื่อนี้มาส้มคลิปนี้มาส้มจุดจุดอื่นค่ะ คลิปเคยลงให้นะชมจุดนั้นค่ะจุดพญานาคตอนนี้เขายังไม่ปล่อยน้ำเลย สร้างด้วยไม้ไผ่นี่นะพี่น้อง เด้ ยินดีต้อนรับตลาดนัด ริมโขงบกล้าเข้าไปใกล้เด้อพี่น้องเด้อ จุดนี่สูงมากมาเลยบกล้าเข้าไปใกล้ ชมหม่องนี่แหละเนาะ ยามเพิ่นจัดงานนี่ก็งามแท้เลยละหม่องนี่นะ พามาชมใกล้ๆค่ะพี่น้อง จุดเด่นจุดเด่นที่สวยงาม ไม้ไผ่พี่น้องไม้ไผ่มาเฮ็ด สวยงามจ้ะ ไม้ไผ่ไม้ไผ่ทนทานเนี่ยไม้แก่น่ะไม้แก่มาทำ ไม้อ่อนทำไม่ได้มอดเจาะ ภาษาภาคกลางกับปวกเจาะ เบื้องลานพญานาคพี่น้องเดินไปเรื่อยๆแล้วก็เดินกลับลงมา แล้วมันขึ้นมันเปิดไฟงามแท้เด้เนี่ยพี่น้องอันนี้ยำกังเว้นซื่อๆเด้อนี่เด้อเวลาเพิ่นจัดงานในจุดนี้เนี่ยโอ้สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวค่อยดูหวยกันเด้อพี่น้องเด้อ เดินชมเดินชมผุ่นมึงเพิ่นถ่ายรูปถ่ายวิวไปถ่ายวิวน้ำเพิ่นก่อนพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งพญานาคก่อน อันนั้นก็เป็นอันนั้นตัวพี่น้องเด้ เวลาเขาพรรษาเออเวลาออกพรรษาหรือเขาพรรษาเพิ่นจะมาเฮ็ด บวงสรวงอยู่แถวนี่แหละพี่น้อง นี่แหละเขาจะมาบวงสรวง ออกกำลังกายได้สบายสบายนะจุดนี้นะ บันไดก็อยู่หมองนี่ดอกพี่น้องบ่ย่านดอกเด้บันไดเพิ่งพาพี่น้องย่างเบิ่งบันไดดู บันไดบันได นี่ด้านหลังค่ะพี่น้อง อันนี้ด้านหน้าบันได นี่ต้นบักเดือพี่น้องเอาใบบักเดือไปพันเมียงกินแซ่บ พันเมียงปลาร้าผุ่นต้นใหญ่ผุ่น จุดพุ่นว่าเป็นตาไปยืนเด้อพี่น้องมองป้ายพุ่นนะ ขั้นมากับมาตรงบันไดเนี่ยเพราะว่าเป็นตาย่าน ดูข้างดูดูน้ำโขงพี่น้องดูน้ำโขง วันนี้ทำคลิปแปดนาทีลงหวย งามบ่ค่ะพี่น้อง โอ้ฝั่งลาวฝั่งลาว เอาโฆษณาหาเสียงกับพานบัดเนี่ย อ่า ฝั่งลาวเด้อพี่น้องเด้อ ตรงข้ามกับลานพญานาคนี่ล่ะจ้า อ่ะ น้ำโขงสวยงามพี่น้องมันมีคนไทยโซฟี่อยู่คุณ ดูเด็กดูเด็กเล่นขายของ ไปดูตรงหน้าบันไดดูพี่น้อง พุ่นละย่างไปฮอดพูนกับพระธาตุล่านองเห็นบ่พี่น้องพระธาตุล่านอง ธาตุล่านอง ชมตรงบันไดนี่บัดนี้ โอ้บันไดอยู่ทางพุ่น โอ้ยเสียวยาง <laughs> เสียวยางเลยพี่น้อง อ๋อเบิ่งต้นบักเดือใหญ่ด้วย เอ้ย ต้นบักเดือพี่น้องต้นบักเดือ กินได้ได้พี่น้องใบก็กินได้ ไปพันเมียงพันเมียง ชมเลขสองตัวอยู่ท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อชมวิวบรรยากาศน้ำโขงไปซะก่อน ไปดูเรือไปดูเรือ ไปดูเรือไปดูเรือ ไปดูเรือฝั่งนี้ จักสูงบ่สูงแล้วท่วมแล้วพี่น้องเลย พาพี่น้องเดินชมน้ำโขงชมน้ำโขง ปุ่นพระธาตุล่าน้องพี่น้องพี่น้องเห็นน้ำบ่ เห็นแซนบ่เห็นพุ่นอ่ะเห็นเห็นเห็นอันกลางเดินเกาะกลางน้ำเห็นพระธาตุพร้อม ย่ามน้ำแห้งนี่เพิ่นลงมาดูดเอาทรายอยู่กลางเลยพี่น้องของเรา ของเราไม่ใช่ของไทย อ้าวส้มคลิปมาส้มเลขค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเอาเลยค่ะ สองตัวบนล่างค่ะ แคปหน้าจอเอานะคะ หวยรัฐบาลไทยสองตัวบนล่างคัดมาเน้นๆค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเลยค่ะ หนึ่ง สอง พี่น้องว่ามีตัวใดเนี่ย แปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดหก หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งหก สองห้าสองหกห้าหก เด่นที่สามสี่ ห้าวงเล็บให้เลยพี่น้อง วงเล็บให้เลยแปดห้าตัวเดียวเด้อ แปดห้าตัวเดียวนะพี่น้อง แปดห้าเน้นๆเด้อพี่น้องเด้อ เข้าแต้มสามพร้อมแปดห้าแปดห้า แปดห้าจ้าแปดห้าให้ไปเลยแปดห้าสองดาว แปดห้าเด้อ แปดห้าให้สองดาวไปเลย เด่นมันมันเข้าที่สาม แต้มรวมมันจะอยู่ที่สามแปดเก้าสิบคือสามเด่นตัวนี้มากๆเลยพี่น้อง อันนี้ไม่เท่าไหร่เด้ออ่ะจบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ แปดห้าพี่น้องแปดห้า ติดแต้มสามน้ำเนี่ย แต้มมันได้สาม แต้มสามเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ได้แต้มสาม เด่นเด่นสามกับสี่กับห้าแต่ว่าแต้มสามพี่น้องได้แต้มสาม อันนี้แต้มห้าโอ้แต้มเจ็ดไม่ใช่อันนี้แต้มหนึ่งไม่มีแต้มหกไม่มีได้ตัวนี้ตัวเดียวพี่น้องแปดห้า อ่าแนวทางนะคะแนวทางย้ำเสมอว่าแนวทางสิบชุดจ้ะ สองสี่หกแปดสิบ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ